ครับสำหรับคนที่อยากจะ อินโดนะสำหรับตะกร้าหลังบังลมนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตะกร้าหลังบังลมนะสำหรับคนไม่รู้ เขาจะมี ผมสั่งซื้อมานะครับ จะเป็นสไตล์นี้ เหล็กมันจะอยู่อย่างนี้ อ่าจะอยู่ประมาณนี้อ่า ประมาณไหนวะประมาณนี้ อ่าประมาณนี้ เราเอามาเราต้องตัดออกนะเพราะว่าเขายิงเหมือนกับยิงรีเบสอะ คล้ายๆรีเบสแต่ไม่รู้ว่าแม่นไม่แม่นนะ ข้างหน้ามันเป็นหัวหมวกแบบนี้ มันใส่ด้วยกันไม่ได้สำหรับ ตอนซื้อมามันรีวิวว่าใส่ตัวตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะถึง สองพันยี่สิบสาม ได้นะ แต่ซื้อมาแล้วมันใส่ไม่ได้ ทรงนี้เป็นทรงปี นะถ้าเป็นตัวนี้นะที่ที่ผมตัดออก น่าจะเป็นปี สิบเก้าลงไปสิบเจ็ดเอสิบแปดลงไป มันจะเป็นทรงนี้พอดีมันจะยาว สำหรับคนที่ไม่มีหินเจีย ไม่มีสว่านเลย มันจะลำบากนิดนึงครับมันต้องแปลงใหม่หมดเลย อันนี้ก็ตัดแปลงเอาก็อันนี้นะ ตัดใช้หินเจียเอาครับ ตัดให้ได้ทรง กะไปวัดก่อนแล้วให้มันได้ทรงแล้วก็ ไปทาบติดกับรถสองอัน ทาบติดกับรถ แล้วค่อย พอทาบติดรถแล้วเรายึดน็อตเสร็จปุ๊บ เราก็มาล็อกเอา มันจะพอดีนะครับอย่าไปล็อกตรงนี้ก่อน แล้วพอเราไปล็อกกับตัวรถมันจะไม่พอดีกัน ครับผม ข้างล่างก็ให้มาเหมือนกันนะครับ ใส่ไม่ได้ต้องแปลงใหม่หมดเลยครับ สำหรับคนที่จะซื้อก็ ขอให้มีสว่านหินเจียโอเคมันจะง่ายครับขอบคุณครับ